สวัสดีครับ วันนี้ทดสอบโดรนก่อนส่งมอบนะครับ ขั้นแรกให้เราเปิดรีโมทก่อนนะครับ ครับ แล้วก็เสียบ แบตนะครับ เสียบแบตที่โดรนนะครับ ครับ ตอนนี้ เสียบแล้วนะครับ ผมเสียบไว้แล้ว โหมดนะครับ สวิตช์เนี่ยให้ขึ้นสุดนะครับ ทุกตัวนะครับ โหมดแรกจะเป็น loiter นะครับ loiter ก็คือล็อก GPS ล็อกความสูง นะครับ ล็อกตำแหน่งนะครับพูดง่าย นะครับ Attitude Hold ก็คือล็อกความสูงแต่ไม่ล็อก ตำแหน่งนะครับ คือมันจะไหลไปเรื่อยๆ Stabilize เนี่ยก็คือ manual นะครับ Stabilize เนี่ยจะเป็น manual นะครับ ผมจะ โหมด land อ่ะก็คือเวลาเรา มาลงนะครับ เราสับสวิตช์ลงอ่ะ คันเร่งเราอยู่กลางอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเป็นโหมดอื่นต้องเอาคันเร่งลงให้สุดนะครับ ไม่งั้นโดรนมันจะไม่ disarm นะครับ ถ้าบินโหมดอื่น Simple Mode เนี่ยมันก็คือโหมด ไม่สนใจหัวท้ายนะครับ มันจะไปตาม stick ที่เรากำหนดไว้นะครับ คือเดินหน้าก็ไปหน้า แม้นโดรนจะเอียงข้างก็ช่างนะครับ มันก็จะดันหน้ามันก็ไปหน้า ถอยหลังก็มาหลังนะครับ ถึงโดรนอยู่ ลักษณะท่าทางไหนก็ช่างนะครับ แล้ว RTL ก็คือ Return to Launch นะครับ มันจะมาลงตำแหน่งที่มันขึ้นหน้าตรงนี้นะครับ อันนี้ผมจะ กดสวิตช์ safety นะครับ เพื่อให้ GPS นะครับ ก่อนจะขึ้นบินทุกครั้งนะครับ ต้องให้ บอกนะครับ มันเป็นไฟสีเขียวกระพริบอย่างนี้นะครับ เนี่ยโดรนพร้อมจะบินแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นสีอื่นโดรนจะไม่ยอม disarm ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบการบินให้นะครับ ว่าโดรนบิน ได้หรือไม่ดีหรือไม่นะครับ นะครับ นี่นะครับ การ arm นะครับ ยกตัวขึ้นนะครับ อันนี้โหมด loiter นะครับโหมด loiter เดินไปหน้านะครับ เดินไปหน้า นะครับ นี่คือโหมด loiter นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือโหมด attitude hold นะครับ เห็นไหมครับโดรนมันจะไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จะไปเร็วกว่า โหมดอื่นนะครับ วันนี้ มีลมนิดหน่อยนะครับ ทีนี้ผมจะสับเป็นโหมด GPS นะครับ โหมด GPS นะครับ นะครับ GPS เดี๋ยวผมสับ โหมด stabilize นะครับ นะครับโหมด stabilize โหมด Simple Mode นะครับ Simple Mode โอเคครับ ดันไปหมุนตัวหมุนลำก่อนนะครับ นะครับ หมุนลำนะครับ ถอยหลังนะครับ หมุนลำแล้วผมถอยหลังดูมันมาด้านข้างนะครับ นี่ก็คือ ถอยหลังนะครับ เดินหน้านะครับด้านข้าง นะครับ ครับไป ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ถึงโดรนจะกลับตัวอยู่นะครับ กลับนั่นตัวอยู่ ทีนี้ผมก็หันกลับนะครับ หันกลับครับ หันกลับถอยมานะครับ รูปลักษณ์ นี้จะเป็นหลังโดรนนะครับ นะครับ ดูเอาใหม่ก็ได้ครับ เอาใหม่ก็ได้ครับเนี่ยครับ นี่คือโหมด Simple Mode นะครับ นะครับ นี่คือ Simple Mode นะครับ นะครับ ทีนี้ผมจะสับคืนนะครับ สับคืนแล้วก็หันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม นะครับ วันนี้มีลมนะครับ มีลมค่อนข้างแรง ทีนี้ผมจะมา RTL นะครับ โหมด RTL นะครับ Return ตรงที่มันขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ 6 เมตรนะครับ ลงนะครับ ลง นะครับ เดี๋ยวหยุดนะครับ ทีนี้ผมจะหยุดไว้ แล้วสับ land ดูนะครับ Land สับ land นะครับ พอโดรนแตะพื้นมันจะ disarm เองนะครับ นะครับ ครับผม จบคลิปนะครับ